สวัสดีครับ ผมมอสมานิตพุทธเอี่ยมนะครับ มาจากศูนย์ศึกษาพิเศษจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้นะครับครูมอสก็จะมาจัดการเรียนการสอน ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ โดยการใช้ภาพมันดาลานะครับ อยากรู้ไหมครับเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ นี่คือภาพมันดาลานะครับ ภาพมันดาลาคือภาพที่ไม่มีความหมายไม่ได้สื่อสารอะไรเฉพาะเจาะจงนั่นเองนะครับนักเรียนสามารถเลือกใช้สีได้อย่างอิสระ ซึ่งแตกต่างจากการระบายสีทั่วไป ที่เด็กมีความรู้เดิม ที่ว่าการระบายสีต้นไม้ต้องเป็นสีเขียว การระบายสีก้อนเมฆต้องเป็นสีขาว นอกจากนี้นะครับ ภาพมันดาลายังสามารถทำให้เด็กนักเรียนมีสมาธิมากขึ้น และทำให้เด็กนักเรียนจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และทำงานได้นานขึ้นครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไปนะครับ เรามารู้จักการใช้ดินสอที่ถูกวิธีกันเลยนะครับ เริ่มจากการหยิบดินสอขึ้นมานะครับ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งนะครับ กับนิ้วชี้ในการจับดินสอ และใช้นิ้วกลางนะครับ ในการรองดินสอครับ ในรูปแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ให้ตัวเองถนัดนะครับ คุณครูมอสนะครับ แนะนำนะครับ ให้ใช้ดินสอนะครับ ในการจับ แล้วใช้นิ้วกลางนะครับรองดินสอและเขียนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ทำท่าแบบ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้นอกจากช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และสมาธิ และยังสนุกอีกด้วยครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของครูมอสแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ